อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 7 โมงนะครับผม ดูครับ ตื่นมาตอนเช้าครับผม น้ำเต็มนะครับผม คือเยอะ เยอะมากครับ เมื่อคืนฝนตกตั้งแต่หัวค่ำครับ จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่สุดครับ ยังไม่ซานะครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับ ตะข่ายผมเอามาเมื่อวานประมาณ 3 หัวครึ่งนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับผม ไปครับ ครับผม ตรงนี้ตา 6 เซนครับ ที่ได้บ่อยนะครับผม ที่ผมลงแล้วนะฮะ ตรงนี้มีปลาหรือเปล่าครับ น่าจะมีขยะเยอะครับ แต่ก่อนไม่มีครับ แต่ว่าฝนมาเยอะเกินฮะ น้ำเยอะ ก็เลยน่าจะมีขยะนะครับผม วันนี้ต้องเก็บแล้วนะครับ ถ้าจะดักต้องดักในสวนเลยครับ เพราะว่าดักในนานี่มันไม่น่าไหวครับ เพราะว่าน้ำเยอะมากนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะมีสักกี่ตัวครับผม นี่ครับ ตอนแรกกะว่าจะปลดปลาเลยครับ อุตส่าห์ใส่ถุงมือนะครับผม แต่พอมาดูน้ำครับ ไม่ได้ครับผม ก็ต้องยกไปปลดข้างบนนะครับ เพราะว่ามันลำบากครับ เพราะว่าน้ำเลยก้นมานะครับผม แต่ว่าผมจะถ่ายให้ดูก่อนครับผม น่าจะไม่มีตัวครับ เพราะว่าน้ำเยอะ Tak ada เฮ้ย Awak banyak dah ไงเนาะ อ๋อ มีครับ Tu. Banyak dah air ni. Ada eh. ปลาหมอครับ ตัวแรกครับผม นี่ สวยอยู่ครับ โอ้ ปลาช่อนนะครับผม เดี๋ยว ยังพอมีฮะ โอ้ เหนื่อยครับ น้ำเยอะ ก็ยังพอมีบ้างครับผม อาจจะไม่เยอะนะ แต่ก็มีครับผม ตรงนี้ดักบ่อยเกินครับ เหนื่อยครับ เป็น 6 เซนตา เป็นตา 6 เซนตะข่ายเก่านะครับผม ก็ได้ไม่กี่ตัวทีนะครับผม โอ้ เหนื่อยครับ ได้ปูมาตัวหนึ่ง ก็ยังพอมีบ้างนะครับผม ถึงจะไม่เยอะมันก็มีครับ เฮ้ยเหนื่อยครับน้ำเยอะเกินครับผม เดี๋ยวครับเก็บก่อนนะครับ ไม่ค่อยจะมาเท่าไหร่ครับเล็กแต่ก็ถือว่ายังมีตัวนะครับผม ยังพอเป็นมือครับแต่ว่ายังมีอีก2หัวครับ แวะดูรอบอีกหนึ่งลูกนะครับผม น่าจะจบนะฮะ นี่น้ำเต็มครับผม น้ำเยอะมากครับ ได้ปลาหมอ2ตัวครับตายครับผม จมครับ โอเคครับผม นี่ฮะ นี่ครับ2ตัวครับ โอเค เดี๋ยวมาดูเครื่องหัวตรงนี้ครับผม จะมีตัวหรือเปล่าครับ อุ้ย ปลาหมอครับ ตัวนี้ยังไม่เจอดุกนะครับผม มาก โอ้ดุกมาแล้วครับ1ตัวครับผม ครับ ดุก โอ้หนึ่งครับสวยครับผม สั้นนิดเดียวครับผม โอเค เครื่องหัวปรากฏว่า ตะข่ายเก่าเครื่องหัวครับ ได้ปลาดุกนะครับผม หัวใหม่ไม่มีตัวเดี๋ยวไปดูอีกหัวหนึ่งครับเก็บมาแล้วสองหัวกับอีกหนึ่งกับอีกครึ่งหัวครับผม นี่ครับ ตัวสวยอยู่ครับผม แต่ว่าอีกหัวหนึ่ง6 เซนผมดักตื้นฮะ ก็อาจจะมี ความหวังครับผม นี่ครับ หัวนี้ใช้ได้เลยครับผมเครื่องหัวนี้ครับ ได้หมอ3ตัว หมอตะกับ1ตัวแล้วก็ปลาดุก1ตัวครับนี่ฮะ ดุกนาครับผม ใช้ได้ครับหัวนี้ หนึ่งหัวสุดท้ายครับผม มีตัวหรือเปล่าครับเดี๋ยวมาดูกันครับผม ฉลาด นี่ ปลาฉลาดครับผม ก็จะมีตัวแหละครับแต่ว่า ปลาดุกได้แค่ตัวเดียวครับผม ปลาช่อนสวยอยู่ครับ ไม่กินเบ็ดครับแต่ติดตะข่ายครับผม ไม่มีครับวันนี้ครับไม่ค่อยมีนะฮะ ไม่มีตัวครับโอ้วันนี้ครับผิดแผนหมดครับผม ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวย้ายใหม่ครับ นี่ครับวันนี้ครับผม ได้ปลาดุกแค่ตัวเดียวครับแต่ว่าได้ ปลาหมอครับหลายตัวครับผม ตอนเย็นผมดักต่อครับน่าจะรวมคลิปทีเดียวเลยครับผม